ปัจจัยต่อความลดหลั่นของความเป็นอริยะบุคคลในยะที่สองพิขุทั้งหลายสิกขาบทร้อยห้าสิบท่วนนี้ย่อมมาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือนซึ่งกุลบุตรทั้งหลายผู้ปรารถนาประโยชน์ศึกษากันอยู่พิขุทั้งหลายสิกขาสามนี้ที่สิกขาบทร้อยห้าสิบนั้นรวมอยู่ด้วยทั้งหมดสิกขาสามเป็นอย่างไรคืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขาพิขุทั้งหลายสิกขาสามนี้แลที่สิกขาบทร้อยห้าสิบนั้นรวมอยู่ด้วยทั้งหมดพิขุทั้งหลายพิขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทําให้บริบูรณ์ในศีลเป็นผู้ทําพอประมาณในสมาธิเป็นผู้ทําพอประมาณในปัญญาเธอย่อมล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างย่อมออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะไม่มีใครกล่าวความเป็นคนอาภัพเพราะเหตุล่วงสิกขาบทนี้แต่ว่าสิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งโพรมรจันสมควรแก่โพรมรจันเธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้นสมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเพราะสังโยชายหมดสิ้นไปเธอเป็นสัตตคขตุประมะย่อมท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์อย่างมากเจ็ดครั้ง แล้วจักทำที่สุดแ mhm. ห่งทุกได้เพราะสังโยน์สามหมดสิ้นไปเธอเป็นโกลังโกละย่อมท่องเที่ยวไปสู่สองหรือสามตระกูลแล้วจักทำที่สุดแห่งทุกได้เพราะสังโยน์สามหมดสิ้นไปเธอเป็นเอกพีชีย่อมมาเกิดยังพบมนุษย์นี้คราวเดียวเท่านั้นแล้วจักทำที่สุดแห่งทุกได้เพราะสังโยน์สามหมดสิ้นไปและเพราะราคะโทสะเบาบาง เธอเป็นสกทา,าคามีย่อมมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวแล้วจักทำที่สุดแห่งทุกได้พิขุทั้งหลายก็พิขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิเป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญาเธอย่อมล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างย่อมออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะไม่มีใครกล่าวความเป็นคนอาภัพ เพราะเหตุล่วงสิกขาบทนี้แต่ว่าสิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้นสมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเพราะโอรัมพาคิยะสังโยชน์แหหมดสิ้นไปเธอเป็นอุดทางโสโตออกนิทคามีเพราะโอรัมพาคิยะสังโยชน์แหหมดสิ้นไป เป็นสัสังขาระปรินิพายีเพราะโอรัมพาคิยะสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไปเป็นอสังขาระปรินิพายีเพราะโอรัมพาคิยะสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไปเป็นอุปหัจจะปรินิพพายีเพราะโอรัมพาคิยะสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไปเป็นผู้อันตราปรินิพายีพิกุทั้งหลายก็พิกุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในปัญญาเธอย่อมล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้างย่อมออกจากอาบาตบ้างข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะไม่มีใครกล่าวความเป็นคนอาภัพเพราะเหตุล่วงสิกขาบทนี้แต่ว่าสิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรมาจารย์สมควรแก่โรมาจารย์เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมทานศึกษาอยู่ในศิขาบททั้งหลายเธอทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตต์ปัญญาวิมุตต์อันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่พิขุทั้งหลายพิขุผู้ทำได้เพียงบางส่วนย่อมให้สำเร็จได้บางส่วนผู้ทำให้บริบูรณ์ย่อมให้สำเร็จได้บริบูรณ์อย่างนี้แลพิขุทั้งหลายเรากล่าวศิขาบททั้งหลาย ว่าไม่เป็นหมันเลย